ดูดิ นี่ไงเกาะน้องต้นไม้แล้ว สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้ววันนี้น้องต้นไม้กับ
สวัสดีครับ แม่เปิ้ล
วันนี้เรามาปล่อยผีเสื้อกันอีกแล้วนะคะ ผีเสื้อตัวที่ห้าของเรานะ อันนี้เป็นตัวที่ห้านะคะ
พี่สา
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะอ่าตัวเนี้ยน้องเขาจะมีชื่อนะคะ ตัวเนี้ยเป็นผีเสื้อหางติ่งนางละเวงนะคะ ผีเสื้อหางติ่งนางละเวง อันเนี้ยคือตัวเมียนะคะ ถ้าตัวผู้ของเราก็จะมีตัวผู้ด้วยนะ ตัวผู้ก็จะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสีดำๆไม่มีหางนะคะ ไม่ไม่มีหางติ่งๆแบบนี้นะคะ ลองน้องๆลองย้อนกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวเรามาปล่อยกันนะคะ วันนี้ ตัวที่ห้านะคะ เป็นตัวที่ห้าของเราเนาะ แล้วเราก็ยังเหลืออีกสองตัว
เฮ้ยดูนางผีนะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดปล่อยเลยนะ ให้เขาบินเลย
แม่เขาดู
ครับ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวนี้นะ นี่
มีหางกู
โอ้ยลมมันแรงพัดปีก
มีหางมีติ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว เออ
ไปแล้ว อุ้ยไปเกาะตรงนู้น ดู ไหนนะ ไหนอะน้อง นี่เกาะอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยค่ะ นี่นี่ตรงใบใบกล้วยนะ นี่ นี่เกาะอยู่ตรงนี้นะ เนาะให้เขาไปเลย บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวมันก็มา
ย ใช
ครับ
่ นี่ แล้วเราก็ยังเหลือที่เป็นดักแด้อีกสองตัวนะคะ ก็คือ วายตัวนี้เลยนะคะ หนึ่งตัวแล้วก็เห็นไหม แล้วก็สีเขียวยังอยู่ในนี้อีก
ตายเหรอ
อีก อีกตัวหนึ่งนะคะ เหลือสองตัวค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวแม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปปล่อยผีเสื้อตัวที่หกกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้มาปล่อยผีเสื้อกันอีกแล้วนะคะ เป็นตัวที่หกค่ะ ชื่ออาตัวนี้นะคะ เป็นผีเสื้อหางติ่งนางละเวงตัวเมียนะคะ เป็นตัวที่หกของเราค่ะ เพิ่งจะออกจากดักแด้มาน่าจะประมาณเมื่อช่วงเมื่อคืน ตัวนี้ปีกแข็งแรงมาก น้องต้นไม้ดูสิว่า บินไม่หยุดเลยนะคะนี่ แต่เนื่องจากน้องเขาอะปีกแข็งแรงแล้วบินไม่หยุดในกล่องนี้นะคะ จึงทำให้หางติ่งของเขาอะค่ะ ไปติดที่ตะข่ายสีเขียวๆเนี่ยแล้วก็หลุดลงไปนะคะ แต่ว่าไม่มีไม่มีผลต่อการบินของน้องนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลจะมาปล่อยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยนะคะ เปิดฝาให้น้องบินออกมานะคะ นี่บินไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาก็บินไปเกาะต้นไม้แถวๆนี้แหละค่ะ บินไปแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็ยังเหลือดักแด้อีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่เราปล่อยไปตัวที่หกเมื่อกี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ในดักแด้ประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ทั้งหมดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปตัวสุดท้ายกันต่อเลยนะคะ ตัวที่เจ็ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ตัวที่หกนะคะ น้องก็จะไปเกาะอยู่ที่ต้นมะขามเทศค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องเกาะอยู่ตรงนี้ค่ะ อีกสักพักน้องก็จะบินไปเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้ววันนี้
แม่เบิ้ล
กับ
น้องต้นไม้
ใช่ วันนี้แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้เอาผีเสื้อนะคะมาปล่อย นี่เลย เป็น นี่น้องเห็นไหมครับ นี่อ่ะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นผีเสื้อตัวสุดท้ายของเรานะคะ ตัวที่เจ็ด
เป็นผีเสื้อหางติ่งนางละเวงนะคะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะ นี่ ตัวนี้นะคะอยู่ในดักแด้ใช้เวลาทั้งหมด ตั้งแต่เขาเป็นดักแด้นะคะ จนเป็นผีเสื้อวันนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดเอ่อสิบห้าวันนะคะ ก็ฟักเป็นตัวเลยหนอนผีเสื้อนะคะ แม่เปิ้ลซื้อมาจากเพจบ้านหอมหวนนะคะ ใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ ลองไปหาดูกันได้นะคะ นี่เลย เป็นกิจกรรมยามว่างให้เด็กๆได้ดีเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยนะ น้องปล่อยกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวคอยดูนะ จะบินแล้ว อันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายหมดแล้วนะคะ
ดู
อันนี้ก็จะเป็นคราบของเขาที่เขาเคยลอกเอาไว้นะคะ คราบเก่านี่ทั้งหมด
ห้ามออกมานะ
อืมอ่ะเดี๋ยวแม่เปิ้ลจับออกมานะ นี่ นี่นะคะน้อง น้องต้นไม้ดูสิ
ให้กอดตรงนี้ได้
โอ้ย นี่ไง อ่ะ ดูให้เพื่อนๆดูดิ นี่ไงเกาะน้องต้นไม้แล้ว
ปีมาบีบา
ฮะ บินมาหาพี่ปานี่นะ เดี๋ยวปล่อยวันนี้ลมแรง
มันไม่
ไหนน้อง ผีเสื้ออยู่ไหนเนี่ย ไหน
นี่ไง
นี่ใช่ไหมเนี่ย อ่า บินไปเลย อ่ะ อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ลมมันแรงนะเราก็เสร็จภารกิจปล่อยผีเสื้อของเราหมดแล้วนะคะ ก็วันนี้แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย